สวัสดีครับ คลิปนี้มีสาระนะครับ วันนี้จะมาเอาไอแนวนี้ออกจากไอแนวนี้นะครับ นะครับหนามเนี่ยครับ ขั้นตอนแรกครับ ก็ไปหาซื้อแนวนี้มาก่อนนะครับ สักโลนะครับถ้าอยากกินนะ ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เสร็จแล้วเตรียมอุปกรณ์อย่างนี้นะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถใส่ไอแนวนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาไอ้นี่ครับ มาใส่ไว้ในนี้แบบนี้นะครับ
ใส่นี่
หรือจะใส่ไอ้นี้ก็ได้นะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ
ใส่มาเลยใส่มา
เสร็จแล้วก็เทลงไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วหาฝาปิดนะครับ นี่ แล้วก็เขย่านะครับ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับเปิดมานะครับ นะครับ เขย่าแรงๆเลยครับ
เอาใส่มือข้างหลัง
นี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะร่วงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้ภาชนะที่ไม่ดีนะครับ มันก็จะร่วงอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเก็บยากลำบากนะครับ ผมเหมือนกับตำไข่นะครับ
อืม อ่ะเสร็จแล้ว
อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้รีบเปิดไปนะครับ ความจริงผมทำคลิปครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ แต่ครั้งแรกผมลืมกดถ่ายนะครับ
น้ำหลุดหมดแล้ว
นะครับหนามหลุดหมดแล้วนะครับ เอามือลูดได้เลยครับ ฟวบก็ให้นะครับ นี่นะครับ ลูบมาให้เป็นแบบนี้นะครับ เกือบได้เลือดครับ ไม่น่าโชว์เลย